สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร คณะครู และเพื่อนๆที่รักทุกคน กระผมเด็กชายยุทธนาวี นนทวงศ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3และ
ดิฉันนางสาวโมริยาโมราสินชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3ขออนุญาตมานำเสนอบทละครสั้นดีๆน่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ
พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมพิเศษ Heart of Hope หัวใจแห่งความหวังนั่นเอง และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า สันติภาพ ที่ไม่ใช่แค่ในโลก แต่เริ่มต้นได้ที่ใจของเราเองครับ
ใช่ค่ะน้องโฟกหลายคนอาจคิดว่าสันติภาพเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วเราสามารถเป็นคนสร้างความสงบให้กับโลกได้ และตัวเราเองนะคะ เพราะเพียงแค่เราหยุดใช้ความรุนแรง พูดดี คิดดีและทำดี พอสันติภาพเริ่มที่ใจเราค่ะ
และในช่วงเวลาต่อไปนี้ เราขอเชิญทุกท่านร่วมชมละครสั้นเรื่อง สันติภาพเริ่มที่ใจเรา ที่ถ่ายทอดโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของเราเองครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ และเชื่อว่าเราทุกคนสามารถทำได้แน่นอน ใช่ไหมครับพี่โมนา
แน่นอนค่ะน้องโฟกละครเรื่องนี้จะพาเราร่วมเดินทางไปกับตัวละคร ที่เผชิญกับความรู้สึกที่เห็นถึงความขัดแย้งในโรงเรียน ประเทศเพื่อนบ้านของเรา และโลกของเรา แต่เขาก็สามารถเรียนรู้เปลี่ยนวิธี เปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเข้าใจด้วยหัวใจแห่งสันติค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับละครของเรากันเลยครับ ในชื่อเรื่องว่า สันติภาพเริ่มที่ใจเรา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เฮ้ย ของฉันนะ อย่ามาแย่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพวกนาย ของแค่นี้อย่าทำให้มันมาทำลายมิตรภาพเลยนะ เราคบกันมาตั้งนาน เรื่องแค่นี้เอง
ทำไมเราถึงต้องมาทะเลาะกันทุกวันเลยนะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิ
นักเรียนทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้คือวันสันติภาพสากล โลกกำลังต้องการความสงบมากมายที่เคยนะ เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างเขมร เวียดนาม พม่า หรืออเมริกา จีน รัสเซีย หรือประเทศมหาอำนาจกำลังใช้กำลังทุกอย่างที่มีทำลายทุกอย่างเพื่อตนเองไม่คิดถึงประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วย
แล้วพวกเราจะทำอะไรได้ล่ะคะคุณครู พวกเราก็แค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะมีปัญญาอะไรไปช่วยโลกได้ล่ะ
เริ่มที่ใจของพวกเธอเองนี่แหละ ไม่ต้องไปเริ่มที่คนอื่นหรอก สันติภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเริ่มจากคนเล็กๆอย่างเรา ที่เลือกจะไม่ทำร้ายกัน ไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ช่วยเหลือกัน แค่นี้เอง
งั้นเราทำกิจกรรมเล็กๆที่โรงเรียนปลูกต้นไม้แห่งสันติ วาดภาพ และชวนน้องๆไม่ให้ทะเลาะกันดีไหม
งั้นเรามาจับมือกันเริ่มเลยไหม แล้วเราก็หากิจกรรมดีๆ เพิ่มความรักให้กันและกันรวมถึงน้องๆในโรงเรียนด้วย
เด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบ
ไม่ทำแล้วไม่เข้าใจเลยครูสอนก็ยากงานก็เยอะเหนื่อยเออ
ใจเย็นนะโอม พี่ก็เคยไม่เข้าใจมาก่อน แต่ถ้าเราทำด้วยใจกว้าง ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นนะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพี่สอนให้เองนะ นี่คือวงกลมแห่งสันติภาพ ถ้าโอมใส่ใจสามคำนี้ โอมจะเก่งขึ้นและรักคนอื่นมากขึ้นด้วยนะ
ลูกแม่โตเป็นผู้นำแล้วนะ เห็นไหม
สันติภาพในบ้าน มันเริ่มจากคำพูดที่นุ่มนวลแบบนี้แหละจ้ะ
พวกเราทุกคนอาจไม่สามารถหยุดสงครามโลกได้ในทันที แต่เราสามารถหยุดการทะเลาะกันในห้องเรียนได้นะ เราสามารถยิ้มแทนคำว่าโกรธได้ เราสามารถเข้าใจแทนที่จะตัดสินกัน
และเมื่อข้าได้เรียนรู้จัก เข้าใจเรา
สันติภาพเริ่มจากใจเราเอง เราเลือกได้ ว่าจะเป็นผู้นำแห่งสันติภาพ ในทุกที่ที่เราอยู่
ความรัก ขอความเชื่อนำชีวิตก้าวไป นำพระราชัยสุดแผ่นดิน
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคนกับละครสั้นเรื่องสันติภาพเริ่มที่ใจเรา เรื่องราวที่เราได้รับชมอาจเกิดขึ้นจริงรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน ในบ้านหรือในกลุ่มเพื่อน
ใช่ครับพี่โมนา ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ การใช้คำพูดทำร้ายกัน บางครั้งแค่เราหยุดคิดก่อนพูด ยิ้มให้กันและให้อภัย สิ่งเหล่านี้ก็คือก้าวแรกของสันติภาพที่เริ่มต้นได้จากตัวของเราเองครับ
เพราะสันติภาพไม่ได้เริ่มจากรัฐบาลหรือสงครามใหญ่โต แต่มันเริ่มจากหัวใจเล็กๆของเรา ที่รู้จักให้อภัย รู้จักฟัง และรู้จักรักกันค่ะ
ขอบคุณนักแสดงทุกท่านที่ ถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างประทับใจ และขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เปิดรับสาระดีๆ ในวันนี้นะครับ
ขอให้ทุกคนพกพาสันติภาพกลับไปในใจ และส่งต่อให้คนรอบข้างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ